ใส่หมวกจักรยานมันก็ดี แต่จะดีกว่านี้ถ้าใส่อย่างถูกวิธี ขั้นแรก วางหมวกให้พอดี ขอบหน้าของหมวกต้องอยู่ประมาณ หนึ่ง นิ้วเหนือคิ้ว และหมวกต้องไม่เอียงไปด้านใดด้านหนึ่งของศีรษะ สอง สายรัดสองข้างต้องเป็นรูปตัว วาย พอดีใต้ติ่งหูนะคะ ถ้าสายอยู่บนแก้มแบบนี้บอกเลยว่ายังไม่ใช่นะ สาม รัดสายใต้คางควรปรับให้แน่นพอดี เอานิ้วชี้สอดเข้าไปได้แค่หนึ่งนิ้ว ไม่หลวมเกินไปและไม่แน่นจนพูดไม่ออก สี่ ถ้าหมวกมีปุ่มปรับด้านหลังอย่าลืมหมุนให้แน่นพอดี หมวกต้องแน่นพอดีไม่หลุดเวลาตกจากจักรยาน หรือไม่หลุดเวลาโยก และถ้าอยากได้หมวกที่ไม่ใช่แค่ใส่พอดี หมวกเลเซอร์ หมวกจักรยานจากประเทศเบลเยียม ด้วยประสบการณ์มากกว่า หนึ่งร้อย ปี ที่มาพร้อมเทคโนโลยี Kinetic Core มีโครงสร้างพิเศษช่วยลดแรงกระแทกเวลาเกิดอุบัติเหตุ หาซื้อได้ที่ร้านค้าตัวแทนจำหน่ายของเราทั่วประเทศ การใส่หมวกปั่นจักรยานทุกครั้งถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะคะ แต่จะดีกว่านั้นมากถ้าเราใส่อย่างถูกวิธี และเลือกใช้หมวกที่มีมาตรฐานความปลอดภัย ไม่ใช้หมวกก๊อปหรือสินค้าเลียนแบบ เพราะเวลาเกิดอุบัติเหตุ เราไม่สามารถรู้ได้เลยว่า หมวกพวกนี้จะปกป้องคุณได้แค่ไหน เพราะฉะนั้นอย่ารอให้ล้มก่อนรู้ว่าความปลอดภัยมันสำคัญแค่ไหน